โดนบล็อกครับบอลน้อยยังทันครับ เก่งเบิ้ลอีกทีไป ชงลงโดงครับ เก่งประคามเปิดเข่าไม่ดีครับชงให้บอลน้อยครับ โอ้ ได้สวยครับ โดนบล็อกไปจับธนพล กฤษดาเสิร์ฟ
แจ็บเสิร์ฟช่องกลางโอ้โหครับ
ลงยาก บล็อก
ตรงนี้เก่งเปิดได้
บอลน้อยเล่นเองครับ
บอลน้อยล่าครับลูกตรงนี้
เกือบติดยังได้อยู่ครับยกขึ้นมาให้กับเก่งโดนบล็อกครับจบเกมเลยครับกฤษดาสำรางเสิร์ฟ โดนบล็อกครับบอลน้อยยังทันครับ เก่งเบิ้ลอีกทีไปฝังครับ 1-0 อ้าวลูกนี้ลงหน้าเส้นครับ 0-2 เก่งมะขามเปิดได้สวยครับ ไหลช็อตลูกสวยครับ 3-4ครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตมาบอลน้อยยังเปิดได้สวยครับ โดนแขนครับ กรรมการสายตาไป ยับชงซ้าย บล็อกครับ จังมาครับ
หน้าตำรวจเสิร์ฟ
ยับกฤษดาเสิร์ฟ
บอลน้อยเปิดได้
บอลน้อยเปิดเข่า
ยกให้เก่งบักขามตรงนี้เตะครับบล็อกครับ
เฮ้ยยังอยู่ไหมครับไม่ โอ้จับกฤษดาแตกไม่ได้ครับ จันธนพลเสิร์ฟเก่งประคามเปิดได้
เก่งบักขามเปิดมาบอลน้อยยกให้เก่งลูกนี้
ชงค่อนข้างห่างครับ
ไปครับ กองทัพเรือส่งเปิด
8-3 ครับบอลน้อยประคามเสิร์ฟ จันธนพลเปิดหัว เตะอ้วนครับ จับกฤษดาเสิร์ฟเก่งประคามเปิด ชงลงโดงครับ บล็อกไม่ออกครับ
เก่งบักขาม ตรงนี้ไปหาแจ็ค
จับกฤษดาชงสวย
มา บอลน้อยบล็อกซ้าย บล็อกไปครับเป็นแต้ม ชาติเสิร์ฟแจ็คเสิร์ฟมาเก่งเปิดได้
เก่งประคามเปิดขวา
บอลน้อยเตะเข้าไปลูกนี้
ไหลลูกสวยครับ
ไปลงไปครับบอลบักขามเสิร์ฟลูกนี้ผ่านไปแจ็คเปิดได้แจ็คยกให้
แจ็ครออยู่แล้วครับ
หายลงไปครับ
แจ็คธนพลซับเย็นเสิร์ฟ
แจ็คเปิดมาลูกนี้บอลน้อยเปิดได้
บอลน้อยเปิดเข่า
ยกให้เก่ง เป็นแต้มกองทัพเรือครับ
ลูกนี้บอลน้อยเสิร์ฟ
บอลน้อยเสิร์ฟซ้ายลูกนี้
โอ้โหไหลซ้ายสวยครับ ปะนครเสิร์ฟ เหลี่ยมบล็อกดีมากครับ เสียงเสกสรรบอกให้เราธนพลเสิร์ฟครับ เก่งมะขามเปิดเข่าไม่ดีครับชงให้บอลน้อยครับ โอ้เตะกองหนีบล็อกเกือบติดเกี่ยวครับ11-13 แจ๊บกฤษดาเสิร์ฟ
เก่งเปิดให้ครับบอลยก
บอลชงโด่งๆครับ ออกครับ เก่งมะขามเสิร์ฟ
ขามเปิดตรงนี้ตัดไปครับ
แจ๊บกฤษดาชงสวย13บอลน้อยเปิดได้สวยครับเล่นเองไหม
บอลยกให้
เฮ้ยยังอยู่ครับ
บล็อกครับ
โอ้ต้องการเตะออกครับ
แล้วเป็นแต้มของกองทัพเรือครับ
แจ๊บกฤษดาเสิร์ฟ ได้สวยครับ เต็มบล็อกเลยครับ ธนพลเปิดดีมากครับ
ไปครับเป็นแต้มของกองทัพเรือได้
เก็บแต้มได้ครับ
เรือจะได้เสิร์ฟโดยบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟไปหน้าซ้ายลูกนี้โอ้โหครับ
5-16บอลน้อยเสิร์ฟ
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ซ้ายสุดครับ
โอ้โหครับไม่เกมครับ
แจ๊บกฤษดาเสิร์ฟ
แจ็บเสิร์ฟช่องกลางโอ้โหครับ
ลงได้ครับ
โอ้โหครับ
โอ้ลูกนี้ เก่งมาขามเสิร์ฟ
เสิร์ฟนี้
แจ๊บกฤษดาเปิดเข่า
ได้ยกให้แจ็คตรงนี้ รอดบล็อกลงไป แจ็คเสิร์ฟตรงนี้เก่งเปิดได้
บอลน้อยเล่นเองครับ
บอลน้อยล่าครับลูกนี้
เกือบติดเดียวครับ
แต้มกองทัพเรือ
โอ้ เก่ง แจ็คธนพล
ตำรวจเสิร์ฟไปลูกนี้บอลบะขาเปิดได้ยกให้เก่งครับ
บอลน้อยเปิดได้สวยครับ ยอดเอายังอยู่ โอ้โหเก้าครับ เต็มบล็อกครับ เพื่อเข้าครับบอลน้อยเสิร์ฟ แจ็คธนพลเสิร์ฟ
ไปลูกนี้เก่งเปิดได้บอลน้อยยก
เก่งมาขามเปิดเข่า
โดน
ร่วมบล็อกลงไปครับ
อ้อมหลังประขามเสิร์ฟ แจ็คธนพลเสิร์ฟ12-11เล่นจังหวะสองด้วยครับ
ส่วนลูกนี้แจ็คเปิดได้
แจ็คแล้ววันน้อยเปิดดีครับ
บล็อกไปครับ
ลูกเมื่อสักครู่เนี่ยลึกไปหน่อยด้วยครับผมครับ13-12บอลน้อยเปิดมีดิ้นครับ แจ็คธนพลเสิร์ฟครับลูกเดียวเกม
แจ็คธนพลเสิร์ฟเย็นครับ
เฮ้ยแย่งกันครับ ยังอยู่ไทยยังได้อยู่ครับยกขึ้นมาให้กับเก่งเก่งเต็มบล็อกครับจบเกมเลยนะ สรุปผลการแข่งขันครับ สำนักงาน